จำเป็นด้วยเหรอครับที่ต้องใส่ cage หรือ rig ให้เกะกะแบบนี้นะครับ วันนี้ผมมีข้อดีของการใส่ cage แบบนี้มาบอกกันครับ ตอนที่ผมได้เจ้า เอ เจ็ด เอส สาม มาเนี่ย ผมก็จับมันใส่เคจแบบที่เห็นเลยนะครับ ใส่ตั้งแต่วันแรกๆเลย มีหลายคนถามมาว่าเออใส่ทำไม แล้วใส่แล้วได้ประโยชน์อะไรนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาบอกข้อดีของการใส่เคจหรือ rig กันนะครับ ว่ามันดียังไง อ่ะก่อนที่เราจะไปดูข้อดีนะครับ ผมจะอธิบายคำว่าเคจก่อนนะครับ ว่ามันแปลว่าอะไร ผมลองไป search ดูแล้วก็แปลดูเนี่ย ไอ้คำว่า cage เนี่ยมันแปลว่ากรงนะครับ เหมือนเราใส่กรงให้กล้องของเรานั่นเองนะครับ เห็นรูๆไหมอ่า รูเต็มเลย อ่า ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูข้อดีข้อที่หนึ่งกันเลยครับ ว่ามันคืออะไร ข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับ การใส่เคจเนี่ย มันจะช่วยป้องกันกล้องของเรานั่นเองนะครับ ป้องกันยังไงนะครับ บางทีที่ผมถ่ายงานอยู่เนี่ย เราไม่มีเวลามาดูแลกล้องอะไรมากมายนะครับ แบบเราถ่ายเสร็จแล้วเราอยากวางมันเพราะเราถือมานานอย่างเงี้ย ผมก็จะวางมันกับพื้นเลยนะครับ ถ้าเราไม่มีเคจเนี่ย มันก็อาจจะทำให้กล้องของเราเนี่ยสัมผัสกับพื้นโดยตรงทำให้กล้องของเราเนี่ยเป็นรอยได้นะครับ แล้วถ้าเรามีเคจเนี่ยมันก็ช่วยลดการเป็นรอยของกล้องนะครับ แต่การกระแทกในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราปล่อยจากที่สูงๆนะครับ อันนี้หมายถึงแบบเออเรารีบวางกล้องหรือว่าวางตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย วางกับโต๊ะ กล้องก็ไม่ได้สัมผัสกับโต๊ะโดยตรง อันนี้คือข้อดีข้อแรกนะครับที่ผมเห็นเลย อย่างน้อยนะครับ ในข้อนี้มันก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมบำรุงของเราไปนะครับ แล้วก็รักษาทนุถนอมกล้องของเราให้ใช้ไปได้อีกนานๆเลยนะครับ ข้อสองนะครับ มันทำให้เราสามารถใส่อุปกรณ์เสริมได้เยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วถามว่าถ้าไม่ใส่เนี่ยมันใส่อุปกรณ์เสริมได้ไหม มันใส่ได้ครับ แต่มันอาจจะใส่ได้แบบจำกัดนะครับ อย่างถ้าเรามีแค่ hot shoe บนกล้องเนี่ย มันก็อาจจะใส่ได้แค่อันเดียวใช่ไหมครับ อย่างผมใส่พวกไมค์ wireless หรือว่าไมค์ shotgun มันก็ใส่ได้แค่อันเดียวนะครับ แต่ถ้าเรามีตัว cage เนี่ย เราสามารถ custom มันได้หมดเลย ตามรูที่เห็นนะครับว่าเออมันมีรูให้ไขมี hot shoe แบบ สองสาม ที่นะครับ เราสามารถใส่ไมค์ wireless ใส่ shotgun ได้ แล้วก็ใส่จอได้พร้อมๆกันเลยนะครับ หรือว่าจะมีตัวส่งสัญญาณอีกก็ใส่ได้นะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของการที่เราใส่เคจเพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถใส่อุปกรณ์เสริมได้เยอะมากขึ้นนั่นเองครับ ข้อที่สามนะครับ การใส่ rig หรือเคสเนี่ยมันทำให้เราจับกล้องได้ถนัดมากขึ้นนั่นเองนะครับ ข้อนี้ไม่พูดก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าประสบมากับตัวเองเลย ต้องย้อนกลับไปตอนแรกๆนะครับ ผมเนี่ยไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องมาใส่เคจใส่อะไรพวกนี้ให้มันดูเกะกะนะครับ แต่พอได้ลองใส่ไอ้ข้างขวานะครับ หรือเขาเรียกว่า hand grip เนี่ยรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันทำให้เราเนี่ยจับถนัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของ top handle เนี่ยที่ผมติดมานะครับในเซตนี้มันก็ ช่วยในการถ่ายมุมเสยหรือว่ามุมต่ำได้นะครับ ในเวลาที่ผมต้องการถ่ายมุมต่ำนะครับ แล้วก็ follow ตามเท้าคนเนี่ย ผมก็สามารถใช้ top handle เนี่ยเดินตามได้เลย เวลาที่เราอยากได้ feeling handheld นะครับ มันก็จะช่วยเราได้เยอะมากๆเลยนะครับ เอ เจ็ด เอส สาม ตัวใหม่ของผมเนี่ยมันเป็นจอ flip ใช่ไหม เวลาเราใช้ top handle เนี่ยมันก็ทำให้ถนัดมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เวลาที่ผมถ่ายมุมต่ำๆเนี่ยผมก็หมุนจอขึ้นมาแล้วผมก็ใช้ top handle เนี่ยลากไปเลยนะครับ การที่เราใส่อุปกรณ์เสริมเข้ามาเนี่ยจริงๆมันก็เป็นการเพิ่มน้ำหนักให้กับตัวกล้องนะครับ แต่ผมเนี่ยกลับรู้สึกว่าการที่น้ำหนักเพิ่มเข้ามาเนี่ยแต่เราได้ feeling การจับถือที่ดีมากขึ้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยนะครับ ข้อดีข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็น จะนับเป็นข้อดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเจอมากับตัวเองเลยก่อนหน้านี้นะครับ ผมไม่ได้ใส่เคสใส่ rig เนี่ยเออ ลูกค้าไม่เคยทักนะ แต่พอผมมาใส่เคสกับ rig เนี่ยแล้วเวลาแบบอุปกรณ์เราดูพลุงพลังเงี้ยลูกค้ากลับเข้ามาทักนะครับว่าเออเราดูอุปกรณ์เยอะขึ้นนะ ดูโปรขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ เพราะว่าผมโดนทักมาสองเจ้าแล้วนะครับ จากที่ผมใส่อุปกรณ์แบบนี้เยอะเออบางทีมันก็เป็นเรื่องภาพลักษณ์นะครับทำให้เราดูโปรมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และนี่นะครับก็คือข้อดีของการใส่เคสหรือ rig ที่ผมประสบพบเจอมากับตัวเองเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเซตของผมอีกทีนะครับ ว่าผมใส่อะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือกล้องสุดที่รักของผมนั่นเองนะครับ ของผมก็ใส่เป็นเคสนะครับ ตัวเคสที่ติดอยู่กับกล้องเลย อ่า ตัวนี้ที่มันมีรูเยอะๆนะครับ อ่า แล้ว อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ใส่ก็คือมี right side นะครับ อันนี้จะเป็น เป็นไม้นะครับ วัสดุเป็นไม้แบบ feeling ดีมาก อันเนี้ยผมใช้ตั้งแต่ เอ เจ็ด แล้วนะครับ ของ เอ เจ็ด ที นะครับ อันนี้ใช้มาสักพักแล้ว ไม้จะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ เห็นไหม ยิ่งใช้ยิ่งสวยนะครับ ผมชอบแบบความแบบสีเข้มๆนะครับ อันนี้เหมือนแบบ เวลาเปียกเหงื่อแล้วเราจับบ่อยๆอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้สีเนี่ยเปลี่ยนนะครับ แต่ผมว่ายิ่งเปลี่ยนยิ่งใช้เนี่ยยิ่งสวยนะครับ เหมือนแบบเราเฟดกางเกงยีนอะไรพวกเนี้ย นี่ครับเราก็ข้อดีของมันก็คือมันสามารถกด record ได้เลยตรงนี้ เห็นไหม อ่า กด record ได้เลย เวลาที่ผมจับเนี่ยผมชอบจับแบบเนี้ย อ่า แล้วส่วนเวลาที่ผมเอามาใกล้ตัวผมก็จะจับงี้ นี่ จะเอามาชิดเลยแล้วก็ดูจอ มันก็ช่วยทำให้เราเนี่ยจับถนัดแล้วก็นิ่งมากขึ้นจริงๆนะครับ หรือว่าถ่าย top ถ่ายเสยอะไรเงี้ย เราก็จับ ตรง top นี้เลย เนี่ย top handle เห็นไหม ไม่ต้องกลัวหล่นนะครับ อันนี้แบบแข็งแรงมากๆ แล้วพวก hot shoe อะไรพวกเนี้ยมันก็สามารถใส่ไมค์ได้นะครับ แล้วรูพวกนี้ก็ใส่พวกเขาเรียกว่าอะไร arm อีกได้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็น arm นะครับ สามารถใส่ตามรูนี้ได้หมดเลยเนี่ย ไข ปึ๊บ แล้วเราก็เอาจอมาติด หรือว่าเอาอะไรมาติดก็ได้นะครับ เนี่ยรูมีเยอะแยะมากมาย ผมลืมพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมจัดมาก็คือเป็นตัวล็อกสาย อันนี้ล็อกสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ไม่ให้ดิ้น มีประสบการณ์เคยทำสายหักมาแล้วนะครับ แบบบางทีมือเราปัดไปโดนอย่างเงี้ย มันหักได้เลยอะ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน The Digital เอส ที เอ็ม นะครับ เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายของ smallrig โดยตรงเลยนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าเออใส่แล้วเหมาะหรือเปล่า หรือว่าจับถนัดหรือเปล่าเนี่ย ลองไปเล่นที่ร้านเขาได้นะครับ น่าจะอยู่แถวสุขุมวิทร้อยหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิด เขาจะมีให้เล่นหลายยี่ห้อมากเลย แล้วก็ตัวอุปกรณ์เสริมเนี่ยเพียบเลยของ smallrig ลองไปสอบถามทางร้านดูได้นะครับ เพราะว่าบางทีที่ผมพูดไปเนี่ยทุกคนก็อาจจะยังไม่เชื่อนะครับ ถ้ายังไม่ได้ลองใช้ดูว่า feeling มันเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ลองไปถามทางร้านหรือว่าลองไปประกอบเล่นเองเลยว่าเออเซตนี้เหมาะกับเราหรือเปล่า เซตนี้เราชอบหรือเปล่า เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยทำงานไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับ เอาที่เหมาะกับงานของเรามากที่สุดนะครับ หรือว่าตัวเราชอบมากที่สุดนั่นเองนะครับ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ